สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บางกะปินะครับ ฝนตกแรงมากฟ้าคะนองต้องถอดทองหมดดูแต่ลูกๆมันนอนเบียดกันเนี่ยชาขาวชานมชาโครนะครับ ต้องขยับมาตรงนี้เลย มาเดี๋ยวมาดูต้องมาฝากมาตามมาพนักงานถ่าย
ครับผม
กลัวมากถอดทองหยองออกหมดเลยฟ้ามันแรงมากกลัวฟ้าผ่าเป็นคนที่แบบได้ยินฟ้าแล้วผวามาเลยเนี่ยไอ้สามตัวอยู่ในนี้ในห้องก็วิ่งกันโอ้โห
เป็น
อะไรเนี่ยมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยน้ำแรงมาตรงนี้ตรงนี้ เละหมดเลยหน้าห้องนะ ฝาสามรอบแล้วนะมาเดี๋ยวพี่ฝากกัน โอ้ย ตกแรงยัง กวาดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับเนี่ยดูเด็ดเนี่ย อร่อย โอ้โหเนี่ยน้ำท่วมเลยนะ ถ้าไม่อยู่ตายเลยเนี่ย
แบบอยู่
นอนไหมหน่อยเด้ กลัวเหรอ เนี่ยกวาดครั้งที่สาม ตรงนี้มันเป็นช่องลมนะบางทีถ้าเกิดลมไม่พัดมาทางนี้มันก็จะไปทางนี้มันก็จะไม่นั่น ตอนนี้ต้องคอยดูแลน้องอย่างดีเพราะว่ายังเข้าห้องไม่ได้ ก็ดีได้ทำความสะอาดไปด้วย โอ้โหเยอะไหม
<laughs>
เนี่ยเสียงกลัวฟ้า พอที่จะไม่งาน กลัวใหญ่กลัวฟ้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูเพื่อนที่เนี่ยขยับมาเร็ว
กลัวลื่นพี่กลัวลื่น
โอ้ลื่นว่ะ เขาบอกว่าบางที่ไม่ตกนะแถวพระรามสองไม่ตก นะ ไม่ไหว ฝ่าจะรอบที่สามแล้วนะ แต่ก็ดีได้ล้างพื้นไปในตัว เดี๋ยวนะ ตกได้แต่อย่ามีลม แล้วยิ่งเข้ามีลมเพราะว่า พอมีลมถ้าพัดมาทางนี้นะ หมดเลย เนี่ยต้องทำ อ๋อนะหยุดตกได้แล้ว จริงตรงนี้มันจะแห้งไวพอโดนลมมันก็จะแห้งแห้งไปแล้วสองครั้งนะตกอีก ข้างในเมื่อกี้ฟ้าผ่าวิ่งกันกระจุยกระจาย สามตัวนอนหลับกลัวเดี๋ยวนะ ผัดจะมาทั้งก่อน ไม่กวาดมันจะพังแล้ว ฝาดไหมฝาดต้องวานไหม ไม่ชอบเสียงฟ้าเลย หมดแรงเลยก็เป็นการออกกำลังกายเป็นตัวนะดูดิ
น้ำมันแฉะมากเลย
ถ่ายข้างในเลยดูถ่ายข้างในเลย
นี่ครับน้องๆ
เมื่อกี้ฟ้าผ่ากระโดดกันกระจุยกระจาย
กระจาย
บางตัวก็กระโดดมาหาพี่อุ๊บด้วย เหนื่อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่อุ๊บนะครับกับช่องวิทยาชาแนลไม่ค่อยได้โพสต์เลยมาทำกิจกรรมแล้วก็เมื่อเช้าไปรับน้องแมวตกลงให้ชื่อชามะลิเป็นแมวเพชรขาวมณีตาสองสีสีฟ้าสีเหลืองที่วัดห้วยตะโกนครชัยศรีนครปฐมตอนแรกหลวงพ่อไม่ให้ต้องอ้อนวอนตั้งนานตอนนี้น้องดูอยู่ โรงพยาบาลคนรักสัตว์ลาดพร้าว87ก็ ทำถ่ายพยาธิ หยดยาฆ่าหมัดแล้วก็ฉีดยาเสริมภูมิ7วันคอยรับกลับมาโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้า เหนื่อย โอเค ไปได้เลยครับขอบคุณทั้งหมดโอเคครับปิดเลย อนุบาล